ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็มีซีรีส์ผมรู้ละผมอะสอบถามไปในชุมชนไงว่าแบบแพ็คนี้อะควรจัดดีไหมนะแพ็ควันนี้น่ะแล้วแบบมีแต่คนบอกจัดดีพี่จัดเลยจัดเลยพี่ ผมก็เลยแบบเฮ้ยยังไงดีวะผมก็เลยคิดซีรีส์นี้ได้เขาเรียกว่าซีรีส์ขโมยเงินเมียมาเติมครับทุกคนแต่อย่าไปบอกมันนะมันไม่รู้ซีรีส์ขโมยเงินเมียมาเติมนะครับเห็นทองนี่ไหมเห็นไหม คุณคิดว่ามันจะออกไหมวันนี้มาเปิดแพ็คมาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาเลยครับผม นี่มีคานาวาโลนะครับฟินิกรามนำทัพเนาะคานาวาโลแล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลนะฮะปีเตอร์ชไมพร มันจะมาป่าวะทุกคนใช้ดวงไปเยอะด้วยดิอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวกด100ไปก่อน100แบบไม่ต้องสูตร no สูตร โอเคเรารู้อยู่แก่ใจ100เดียวเรารู้อยู่แก่ใจทุกคน โอเค100เดียวรู้แก่ใจ เอาไงดีวะเนี่ยเอาสูตรไหนดีวะเนี่ยเปิดตำราไม่ทันเลยเอา4 4แล้วกันนะ1 2 3 4มา1 2 3 4 1 2 3 4มาและนี่คือฟินิกซ์ลาม โอ้โห ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรเลยคืออยากได้อะ อยากได้ลามนะคานาวาโลก็โอเคไม่มีเลเซอร์ด้วยข้ามเลย skip เลยครับ โอ้โหข้ามเลยอยากได้ ลามก็ดีคานาวาโลก็ได้ปีเตอร์ชมัยพร ก็ดีเหมือนกันโอ้โหไม่มาว่ะเดี๋ยวสุ่มไปก่อน100 100สุ่มไป100อ้าว ไม่มาหรอกไม่มาหรอกไม่มาหรอกนะ ไม่มาง่ายๆหรอกนะ ดูดิ โอ้โห ไอตัวพวกที่ว่าอยู่ข้างในนะที่ไม่ใช่3คนนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ นอกจากอูกาเต้นะอูกาเต้แมนยูอะ เปิดเลย100โอเคบอลลูนมาผู้ไม่มา ผู้ไม่มาเราเลี้ยงไว้ก่อนเราเลี้ยงไว้ก่อนแล้วล้อหลอกล้อหลอกแล้วก็ปา100แตก100เถอะ ไม่มาโอเครอบนี้มีผู้ ไม่มีผู้ใช่ไหมเห็นปะ4 4 4 7ทองผมเลยตอนนี้นะ เอาสูตรไหนดีวะทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะผมอะอยากได้แบบเปิดทีเดียวแล้วมันขึ้นดำมา2ตัวเลยอะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจในการกดไลค์กด subscribe นะครับผมใครที่ยังไม่กดฝากกดให้ด้วยนะครับผมมา เอาใครดีเอาปีเตอร์ชมัยพอแล้วกันแมนยูแมนยูเหมือนกัน1 2 3แล้วแบบสุด3 3ของเราเหมือนเดิมนะครับผม1 2 3 มา ยกเลิกไป1จึ๊บ2 3 1เอ้ยมือนิ้วหลุดเอาไหมเอาไหมเลยโอ้1เฮ้ยนิ้วหลุดอีกแยะโอ้ยเหี้ยตับสูตรไปเลยทุกคนลกจัด เอาไหม1 2 3มา1 2 3 1 2 3มาปีเตอร์ชมัยคอนฟินิกซ์ลามจงมาบัน อะไรวะ อะไรกันวะ อะไรกันวะ โอ้อะไรกันวะผมขอตัดขอเวลานอกสัก5 นาทีนะครับมาต่อกันครับเมื่อกี้ลืมเปิดเสียงว่าเปิดแพ็คว่ะไป100แบบ ไม่ต้องใช้ทรงใช้สูตร โอเค ไฮไลท์ก็ไม่ออกนะตัวธรรมดาก็ไม่ออกกูใช้ดวงหมดแล้วเหรอวะฮัลโหลไม่ต้องกดทรงกดสูตรละเอาไม้ตกมา โอเคไม่ต้องกดสูตรกดสูตรมันก็ไม่ให้ตามสูตรเลย ท้อว่ะ ท้อว่ะเฮ้ยออกเวท้อแล้วว่ะ2,000 ทองแล้วทุกคน เอาไงดีวะฟินิกซ์ลาวมาได้ไหมเอกคอสซิ่งมา1 2 3 1 2 3 1 2 3เสียงสั้นๆแล้วออกให้ผมหน่อยแต่พี่โค พี่โคต้องทำให้กูบอกแล้วไงเอ้ยเอาอะเอาอะเอาอะตอนนี้คือแหกปากเยอะไม่ได้นะครับหวัดลงคอแล้วทุกคนเลเซอร์มาโอ้ เปิดข้ามเลยข้ามเลยเห็นประตูมาอย่างนี้โอ้ใครได้2ตัวไม่เอาอะ โอ้โหแล้วเราเหลืองบแค่นี้แล้วไงอ๋อกดไปเถอะไม่ต้องใช้ทรงใช้สูตรหรอกออกไปท้อว่ะ เออท้อกันสุดไป ทุกคน5,000 ทอง5,000 ทองผมไปแล้ว700เหรอ ไปเปิดที500ไปครับผม7ที ผมใช้สูตรใช้ดวงหมดแล้วว่ะ รีเวอร์แพ็คนี้มันไม่เหมาะกับผมว่ะทุกคน แพ็คนี้มันไม่เหมาะกับผมว่ะ โอ้ดูดิเหลือ500ทองสุดท้ายแล้วว่ะคานาวาโร่ก็ยังดีป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเหมาไม่ได้นะ ไม่กินเหล้านะไม่เหมานะไป100ทองไป โอเค โอเค โอ้ทุกคนมันไม่มาให้ว่ะเฮ้ยท้อ มันก็หลอกอย่างนั้นแหละ เออรู้อยู่แล้วแหละพี่โคเขาเล่นแล้วเราเล่นเราแล้วล่ะเขาให้เรามาเยอะแล้วไงเขาก็เลยเล่นคืนไง เออเขาเล่นคืนจริงว่ะ ไปกดให้หมดครับ โอเคครับกดให้หมดครับ100 ทองสุดท้าย โอ้โห โอ้โห อ้าวกดมา100 ทองสุดท้ายมา โอ้ย ทุกคน <laughs> ไม่ได้อะไรเลยว่ะเฮ้ย8เหลือ88ตัวว่ะไม่ได้อะไรเลยว่ะ โอ้โห ให้ได้2ตัวเนี่ยนะไม่เอาอ่ะไม่เอาได้เปล่าอ่ะ โอ้โหขอคืนขอคืนขอคืนแล้วมาทองนี้ไปอ่ะทองที่เสียไปอ่ะ ตายเลยครับอย่างนี้ตายเลย เฮ้ยทุกคนคลิปมันก็จบเพียงเท่านี้แหละพอเปิดไม่ได้ปุ๊บมันก็นะก่อยๆอ่ะนะ มันให้เรามาเยอะแหละเราก็ต้องเข้าใจกับมันนะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมขอไปนอนทำใจก่อนว่ะ มันท้อไงมันเศร้า มันเศร้า